สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ลานสกาคีรีวงศ์นะคะ ตรงนี้ เขาบอกว่าที่นี่อากาศดีมากๆ คือ อยากให้ทุกคน มาเห็นความชุ่มฉ่ำของบรรยากาศที่นี่นะคะ ค่ะ แม่น้ำ สวยมาก ด้านหลังจะเป็นสะพานเขาเรียกสะพานอะไรนะพี่ปุ้ย แขวน สะพานแขวน แล้วก็เป็น สายน้ำให้มาได้เล่นน้ำกันนะคะ ค่ะ คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน คืออยากบอกว่าเขาบอกว่าด้านบนจะเป็นมุมถ่ายภาพที่เป็นสะพานแล้วก็มองเห็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปตรงนั้นกัน แต่ว่าเราจะมาให้เห็นบรรยากาศข้างล่างก่อน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่มีความชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ นี่ น้ำเย็นมากอ่ะ สบายมากค่ะทุกคน มานครศรีธรรมราชอีกหนึ่งจุดที่อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะ หมู่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ไปเที่ยวกันหวาที่นี่เด็ดสุด Amazing ไทยเท่ไทยเที่ยวไทยนะคะ บาย อันนี้คือลูกช็อกลอยแก้ว
เป็นร้านไม้โบราณนะตลาดเก่าเฟ่
ไหนดูสิลูกช็อกอยู่ยังไงอ่ะ
มันเนี่ยกัดผลโชว์มัน
นี่นะคะ ลูกช็อก
ถ่ายได้เลยนะคะ มันกันหนึบกินหนึบหนึบ
กินหนึบหนึบ
ลูกชิดนั่น
ลูกช็อกที่ไม่ใช่ลูกชิด สดน้ำลูกช็อกค่ะ นี่ค่ะลูกช็อกที่เรา <laughs>
ประธาน